นี่ก็ นารี ตามพร้อมมาเลย นี่ เฮ้ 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 เฮ้ยดู โอ้โหนารีมาขอดูขยันไม่เอาลงนะครับ ดู โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ผมอยู่กับ ลำตะคองครับเนี่ย อยู่ลำตะคองครับ
เดี๋ยวอันนี้
มีงาน กินป่าลำตะคองครับ
คนตามกองเชียร์
วันที่1ถึงวันที่ 7 กันยา 67ครับวันที่1
นี่ เดี๋ยว
กันยา67ครับวันแรกครับ ตอนนี้ฝนตกเมื่อกี้ครับ
ไปบังกันเอง
ตอนนี้ซา
ไปบังกันเองเฮ้ยเดี๋ยว
มี แข่งขันส้มตำลีลา แล้วก็มีวงดนตรีทุกคืนเลยครับฟรีด้วย
นะครับเดี๋ยว
นะครับ นี่ครับดนตรีครับเนี่ย แล้วก็มีนั่งกินข้าวกินปลาใส่ฝนลีนิดหน่อยครับ
เพลงสักครู่ เพลงใช่ไหมเสียงเพลงเดี๋ยวสักครู่ใช่ไหม โอ้โหแป๊บเดียว
ส้มตำลีลาครับ แล้วก็มีของขายเต็มครับ
ทำความเข้าใจก่อนโอ้โหเหนื่อยที่หายเลย
ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย คนยังมากครับมีแต่รถติดยังมากครับ
อันเนี้ย คนตำไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆครับ
กองเชียร์มายืนบังกันมา ล่องลงแล้ว ตำหรือยังตำหรือยัง กูตอนเนี้ย คนแข่งนะห่วงกันนะไม่ห่วงตำ แล้วกรรมการจะชี้ยังไงนะครับทีนี้ ดูเรื่อง
ครับมีโอกาสก็มาครับ มีตั้งแต่เช้าเย็นๆแหละเนาะครับดนตรีมีตั้งแสนนาคามีเผาภูศิลป์มีหญิงทิติการนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายวงจักไม่รู้วงอะไร นี่ครับของแท้ครับ อันนี้แข่งอะไรครับเผาป่าเนี่ย
อ่าแข่งประกวดปลาใหญ่ครับ
ฮะ
ปลาใหญ่
เขาประกวดกัน
ครับ
เอาเขาเลี้ยงเองหรือว่า
ไม่ปลาอ่างปลาอ่าง
ปลาหาเนี่ย
ครับปลาอ่างครับ
ถามจริง
จริงครับดูได้เพราะว่าปลาอ่างมันจะตัวมันจะแดงๆถ้าปลาเลี้ยงตัวมันจะออกดำๆ
เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ปลาเลี้ยงออกแดงๆปลาดะเอาไอ้ปลาเลี้ยงออกดำ
อ่า ใช่ครับ
ปลาอ่าง
มันจะออกตัวแดงๆอย่างนี้เลยครับ
โอ้ ของแท้เลยครับของแท้วันนี้ มีวงตีอะไรครับชื่ออะไร
อ๋อ
ไม่รู้ ครับ แต่ฟรีเนาะฟรีใช่ไหม
อะไรนะครับ
ฟรีใช่ไหม
ฟรีฟรีทั้งงานครับผม
โอเคถึงวันที่7ใช่ไหม
ใช่ครับผมมาได้ทุกวันครับ
โอเคครับ มาเที่ยวกันด้วยครับเนี่ย ประกวดปลา ครับมาเที่ยวกันด้วยครับอันนี้ ประมาณ5 โมงเย็น ฝนยังลินๆเลยครับ คนของขายเยอะครับคนบ้านเองก็มา นี่ครับ เทศกาลกินป่าลำตะคอง1-7 กันยายน 67ครับ มีเขาของขายเต็มนะครับ ของขาย คนก็ทยอยมาครับ ตอนนี้เปิดฝนตกนะครับ ครับ มีโคราชนะครับ ผมก็เดินไปเลยเลยครับเนี่ย โอ้ของขายยังมาก ริมอ่างครับ มี160 120 180 ครับ ปลาครับ ครับ